สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ชวนหลีกภัย ไฟเขียว ฝ่ายค้านจ่อเปิดซักฟอก รัฐมนตรีไม่ลงมติ แจงทำได้ตามรัฐธรรมนูญ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาที่รัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีข้อกฎหมายสำคัญที่จะต้องพิจารณาเมื่อเปิดประชุมสภาสมัยสามัญในวันที่ 1 พฤศจิกายนว่า ในการประชุมร่วม รัฐสภามีกฎหมายที่สำคัญค้างอยู่ 2 เรื่อง ส่วนการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีกฎหมายที่สำคัญค้างอยู่หลายฉบับ เพราะช่วงหลังกฎหมายที่ผ่านกระบวนการมาตรา 77 เข้ามามากขึ้น แต่เดิมจะเห็นว่าในสมัยประชุมก่อนไม่มีกฎหมายค้างเลย แต่ช่วงหลังการเสนอต้องผ่านกระบวนการทำประชาพิจารณ์ต่างๆ ฉะนั้นเมื่อเปิดสมัยประชุมก็ต้องขอความร่วมมือจากสมาชิก โดยอาจจะขอให้มีการประชุมเพิ่มเติมในวันศุกร์อย่างน้อยเดือนละ 1-3 ครั้ง เพื่อจะได้สะสางงานที่คณะกรรมาธิการหรือกมธ.พิจารณาเสร็จแล้ว ซึ่งค้างอยู่หลายเรื่อง โดยจะเชิญตัวแทนของวิป 3 ฝ่ายมาหารือก่อนเปิดสมัยประชุมถึงเรื่องที่ค้างพิจารณาอยู่100 กว่าเรื่อง ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องที่กมธ.พิจารณาเสร็จแล้วไม่ควรค้าง เพราะปกติกมธ.จะใช้เวลาในการพิจารณา มาก จะเห็นว่าทุกสัปดาห์จะมีกมธ.รายงานมาว่าขอเวลาเพิ่ม ฉะนั้นเรื่องที่พิจารณาแล้วเสร็จ ก็ควรจะให้จบไป เมื่อถามว่ารัฐบาลได้มีการติดต่อทางสภาเพื่อขอเปิดสมัยวิสามัญพิจารณาพระราชกำหนดพรก.ควบคุมโรคติดต่อแล้วหรือไม่ นายชวนหลีกภัยกล่าวว่า ยังไม่มีการประสานมาและเสนอกฎหมายมาทั้งนี้ หากมีความประสงค์ที่จะเปิดสมัยวิสามัญก็สามารถทำได้ และทางสภาก็ยินดีให้ความร่วมมือ แต่ขณะนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 3 สัปดาห์ ก็จะเปิดสมัยประชุมตามปกติ เมื่อถามถึงกรณีฝ่ายค้าน เตรียมยื่นญัตติ อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลแบบไม่ลงมติ ตามมาตรา 152 ในสมัยประชุมหน้าว่าสามารถทำได้ตามรัฐธรรมนูญเพราะสมัยประชุมที่แล้วก็มีการเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมติ ซึ่งเป็นการเสนอเข้ามาเพื่อทราบข้อเท็จจริง และเสนอความเห็นเพียงแต่ว่าจะอภิปรายแบบไม่ลงมติในช่วงเวลาใดเท่านั้น เมื่อถามถึงความคืบหน้าของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณี คุณวิสารเตชะธีราวัฒน์ สส.จังหวัดเชียงราย พรรคเพื่อไทยกล่าวหา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แจกเงิน 5 ล้านบาทให้กับสสที่บริเวณชั้น 3 ของรัฐสภาในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมา นายชวนหลีกภัยกล่าวว่า คืบหน้าไปทุกสัปดาห์ทั้งนี้อยู่ที่ว่าคนที่เชิญมานั้น มาหรือไม่ โดยตน ได้ขอให้นายแพทย์สุกิจ อัตโถปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรเข้าไปช่วยดูแลตรงนี้ด้วยว่า คืบหน้าไปถึงไหนแล้วปัญหาอยู่ที่ว่าเชิญแล้วเขาไม่มีเวลามาแต่ก็ต้องขอความร่วมมือเขา เพื่อที่คณะกรรมการจะได้มีเวลาทำงานซึ่งตนก็ถามเรื่องทุกสัปดาห์ แต่เดิมกำหนดกรอบเวลาในการสอบสวนเอาไว้ แต่ก็เพิ่งมีการขอขยายเวลาเมื่อสัปดาห์นี้เพราะ ไม่สามารถสอบได้ตามที่เชิญมาทุกคน ความคืบหน้าล่าสุดจุรินทร์ไม่ตอบบิ๊กตู่ขออยู่อีก5 ปีให้ถามนายกเอง หนุนเพื่อไทยเปิดซักฟอกไม่ลงมติชี้จะได้ใช้โอกาส ชี้แจง 8 ตุลาคมเวลา 10 นาฬิกาที่จังหวัดตราดนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมและพูดกับประชาชนว่าขอเวลาอีก 5 ปี วิกฤตประเทศชาติจะดีขึ้นเป็นการส่งสัญญาณว่านายกจะอยู่ต่ออีกสมัย ว่าตนไม่สามารถตอบได้ว่าท่านประกาศอย่างไร ต้องไปถามนายกเองเพราะตนนั้น ก็ลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเหมือนกัน ส่วนที่พรรคเพื่อไทยระบุว่า หลังเปิดสมัยประชุมสภาจะขอเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ มีความกังวลหรือไม่ ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลนายจุรินทร์กล่าวว่า พรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนอะไรก็ตามที่เป็นตามวิถีทางประชาธิปไตย รัฐสภาฉะนั้น ถ้าจะมีการยื่น ญัตติอภิปรายทั่วไป โดยไม่มีการลงมติ ซึ่งเป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตยการตรวจสอบรัฐบาลภายใต้รัฐธรรมนูญประชาธิปไตย ไม่ขัดข้องและสนับสนุนอยู่แล้ว รัฐบาลจะได้ชี้แจงและ ประชาชนจะได้รับประโยชน์จากการอภิปรายของฝ่ายค้าน และการชี้แจงของรัฐบาลทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น ซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์เวลานั้นว่าสุดท้ายแล้วใครสามารถอธิบายและเป็นประโยชน์กับประชาชนมากกว่ากัน ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองจับตาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพลังประชารัฐอาจมี2คน ภายในการประนอมเรื่องของการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณทิ้งปมทางการเมืองไว้ เป็นปมว่าจะเสนอเพียงชื่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่ามีชื่อแคนดิเดตอื่นอีก นี่คือปมใหม่อันต่างจากการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 หากจำกันได้ในห้วงแห่งการเสนอชื่อ มีปัญหาว่าจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปพร้อมกับชื่อของนายอุตมะสาวนายนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคในขณะนั้นหรือไม่ ส่งผลให้เกิดการต่อรองและในที่สุดนายอุตมะ สาวนายนก็ถอนหัวและคงเหลือเพียงชื่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงผู้เดียว คราวนี้แม้ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะถอนตัว แต่ก็ทิ้งปมเป็นปมที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยืนยันว่า เป็นเรื่องของภายในพรรคพลังประชารัฐ นี่คือปมที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องครุ่นคิดอย่างหนัก มีความเชื่อ ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตัดสินใจอาศัยอำนาจตามมาตรา 171 ของรัฐธรรมนูญปลดร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า นางนฤมลภิญโญสินวัฒน์วันที่ 8 กันยายนแล้วว่า แต่ละก้าวจากนั้น เป็นต้นมาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือการรุกเข้าไปยึดพลังประชารัฐกระนั้นการที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ยอมปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจากเลขาธิการพรรคนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์จากเหรัญญิกพรรค คือเงื่อนแง่งสำคัญ อีกทั้งยังได้แต่งตั้งพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาเข้ามาเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรค อีกเท่ากับได้สร้างป้อมค่าย เป้าหมายก็เพื่อ สกัดการรุกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทุกปฏิบัติการของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็คือการตอกย้ำ และยืนยันอย่างเป็นรูปธรรมว่า งานในพรรคพลังประชารัฐ เป็นเรื่องของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นั่นเท่ากับ เป็นการปิดประตูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสิ้นเชิงทุกการอันเกี่ยวกับ การเมือง การเลือกตั้งหากเป็นของพรรคพลังประชารัฐย่อมเป็นของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเท่านั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนเดินตามสถานเดียว ความคืบหน้าล่าสุดหมอชลน่าน อัดพลังประชารัฐเตรียมเสนอบิ๊กตู่กลับมาเป็นนายกถาม7 ปีที่สร้างหายนะให้ประเทศไม่ละอายบ้างหรือ 7 ตุลาคมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.น่าน พรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีที่นายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ระบุ ที่เศรษฐกิจไม่ดีและไม่เติบโตเพราะรัฐบาลต้องเร่งแก้ปัญหาหนี้สิน ที่รัฐบาลก่อนหน้านี้ทำเอาไว้ ว่าการพูดเช่นนี้ของนายสุพัฒนพงษ์เป็นการปัดความรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แต่ทำไม่ได้เลยโยนผิดให้รัฐบาลอื่น หากบอกว่ารัฐบาลที่แล้วก็น่าจะหมายถึงหนี้สินรัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.สร้างไว้มากกว่า เพราะสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรบริหารประเทศ2 ปี 10 เดือน ตั้งแต่ปี 2554 ถึงปี 2557 หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นเพียง 1.252 ล้านล้านบาท แต่พลเอกประยุทธ์สร้างหนี้สินสาธารณะสูงให้ประเทศถึง 9 ล้านล้าน มากกว่าทุกรัฐบาลรวมกัน นายแพทย์ชลน่านยังกล่าวอีกว่า ส่วนกรณีที่นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่เคยพูดเรื่องนายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่ง 8 ปีต่อกันไม่ได้ เป็นการโกหกต่อประชาชนทั้งประเทศ ทั้งที่นายวิษณุพูดผ่านสื่อมวลชนถึงวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดระยะเวลาสูงสุดในการดำรงตำแหน่งนายก 8 ปี แต่พอถูกจับผิดได้ก็แกล้งลืม เพราะมัวแต่หาทางออกให้กับพลเอกประยุทธ์จะอยู่ในตำแหน่งต่ออย่างไร จึงทิ้งหลักการของกฎหมายไปหมด ส่วนการที่พรรคพลังประชารัฐจะเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อสืบทอดอำนาจระยะยาวและยึดติดอำนาจคุมประเทศ ปูทางนายทหารรุ่นต่อไปขึ้นคุมแทน โดยไม่สนใจว่าประชาชนจะรู้สึกอย่างไร 7 ปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์สร้างหายนะให้กับประเทศมากแค่ไหน ประชาชนเดือดร้อนทั้งประเทศ เศรษฐกิจพัง ค้าขายฝืด พลเอกประยุทธ์ไม่รู้สึกละอายตัวเองหรือที่บ้าอำนาจ ควรที่จะละอายต่อบาปบ้าง ทั้งที่ทำร้ายประชาชน ทำลายประเทศขนาดนี้ ต้องพิจารณาแล้วว่าตัวเองจะหลงอำนาจไปอีกนานทำไม